ห่างจากบุโรพุทโธมาราวสามกิโลเมตรที่นี่คือที่ตั้งของศาสนสถานพุทธมหายานที่สำคัญอีกแห่งหนึ่งซึ่งเชื่อว่าได้สร้างขึ้นในยุคเดียวกันหรืออาจจะก่อนบุโรพุทโธเล็กน้อยในราวต้นพุทธศตวรรษที่สิบสี่โดยกษัตริย์แห่งราชวงศ์ไสเลน จันทิเมนดุตเป็นจันทิที่มีฐานอาคารแบบสี่เหลี่ยมย่อมุมมีทางเข้าทางเดียวทางด้านทิศตะวันออก แม้จะเป็นจันทิขนาดเล็กแต่ก็งดงามด้วยภาพสลักรูปพระโพธิสัตว์แปดพระองค์ซึ่งเป็นบริวารประจำทิศของพระพุทธเจ้าไวโรจนะของฝ่ายมหายานประดับอยู่บนผนังโดยรอบอาคาร ทางขึ้นสู่ห้องคันพระคฤหะมีพนักบันไดที่ทำเป็นรูปมกรที่ผนังด้านนอกของพนักบันไดยังมีภาพสลักเล่าเรื่องนิทานปัญจตันตระด้วย ส่วนมุขทางเข้าประดับด้วยรูปท้าวกูเวนและนางหาริตีเทพเจ้าแห่งความร่ำรวยและความอุดมสมบูรณ์ ภายในห้องคันพระคฤหะของจันทิเมนดุตเป็นที่ประดิษฐานพระพุทธไวโรจนะนั่งห้อยพระบาทแสดงปางธรรมจักรมุทราขนาบด้วยพระโพธิสัตว์วัชรปานิและพระโพธิสัตว์ปัทมปานิประทับนั่งแบบท่าลลิตาสนะ